สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค นะครับมื้อนี้เดินทางนะครับมาหาพ่อเซียนทอง นะครับพามารับชมนำกันครับ งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับผม มีเขามีหลุดนะครับท่านผู้ชม สูตรดับพ่อก็ถือว่าดับอยู่นะครับงวดที่ผ่านมานะครับผม ดับล่างดับสองนะครับก็ถือว่าดับแม่น นะครับเอาพ่อเพิ่นอยู่พอดีท่านผู้ชม นะครับเขาไปชมเขาไปฟังนำกัน นะครับ อ่า โอ้เขาเจ้าจะเฮ็ดถนนบ่พ่อ พ่อ เขาเจ้าจะเทไอ้ เทคอนกรีตบ่พ่อ โอ้ เฮ็ดเฮ็ดทอดแค่นิดนึงบ่พ่อ เอาขึ้นเหลือบ่หลายเขาเจ้าคือบ่เฮ็ดให้สุดรถ คือว่า
งบบ่พอ
เออ โอ้ อืม เขาเจ้าเฮ็ด เทคอนกรีตหน้าบ้าน อืม แต่ว่าถนนเขามากับคอนกรีตเบิดแหละท่านผู้ชม แต่ว่ามีซอยพอนี่ ท่านได้เท อ่า
เป็นสร้อยรอบนอกเนาะค่ะ
เป็นซอยรอบนอกเออแต่ว่าทั้งผุนให้เจ้าบนเทหมดแล้วเนาะพอเนาะเออ อืม อ่าสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีค่ะ
ตัวดี มันบ่เข้าเว้ย
อ่าบ่เป็นหยังมีงวดเขางวดหลุดเนาะท่านผู้ชมเนาะเออบ่เขาเฮาก็ว่าบ่เขา
ว่าสิจับหางว่ามันดับก็จับบ่จับตัว
เออ เอ้าพ่อเน้นให้ตัวใดฮะเจ็ดยังก่อนเจ็ด
เจ็ด
เจ็ด
ศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดกับ
เจ็ดหนึ่งบ่
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดค่ะ
หนึ่งเจ็ดกับศูนย์เจ็ดเจ็ดพันไปอยู่เจ็ดศูนย์ศูนย์นะพ่อเนาะ
แม่นแล้วไปแต่ถือก็บ่ถือเนาะ
อ่า แต่ว่าสูตรดับก็ถือว่าดับแม่นอยู่ท่านผู้ชมสูตรดับพ่อดับอยู่อยู่แต่ว่าสูตรเบ้าเท่านี้
บ่อยู่
บ่อยู่ของผมอ่ะ
หลุดเรื่อยเนาะ
อ่าแม่นพ่อแต่ว่าสูตรถอยพ่อนี่ก็ถือว่าแม่นอยู่นะพ่อเนาะ
แม่นเนาะค่ะ
เออใครอยู่
สูตรถอยแม่นอยู่ท่านผู้ชม
ดับสอง
จังว่าเบ้าเท่าบ่ค่อยลงละพ่อสูตรของสูตรของผมน่ะ สูตรที่บวกหลักสิบบวกหลักหน่วยท่านผู้ชมดับบ่ค่อยอยู่ แต่ว่าสูตรของพ่อเป็นสูตรถอย นะครับออกสองสามถอยสามลงมางวดที่ผ่านมาพอว่าดับสอง กระดับสองเพราะว่าออกหาหนึ่งนะพอเนาะล่าง
แม่นแล้ว
งวดนี้หาหนึ่ง
ถอยศูนย์
ถอยลงถอยก็จะเป็นดับศูนย์
เออ ดับศูนย์ตัว้
โอ ยคือดับตัวมักเบาเท่าเถอะเนาะเบาเท่ามักศูนย์
ขึ้นบนได้เฮ้
อ่าขึ้นบนได้
แม่นแล้ว
อ่าหรือสูตรของพ่อจะดับบ่อยู่งวดนี้บ่เนาะหรือจังใดเนาะ เอาได้แล้วบ่พ่องวดเนี่ย
ได้เด้
อ่า
เอาบักอัน รางวัลที่ห้ามาใส่แล้วก็บัดนี้เอาสามตัว
เอาอาสูตรของพ่อมาเบิ่งทานผู้ชมนี่ว่าว่าเบา
เอ่อ ว่ามันตัวนี้แหละอีตัวใด
นี่พ่อ อ่า นี่ นับอันนี้ถ้าสูตรอ่าปูห้าเจ็ดแปดก็จะเก้ากับหาเลขเด่น สูตรของพ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านี่พ่อ สูตรของพ่อเจ็ดแปดเก้า
แม่นล่ะ
แม่นบ่พ่อ
แม่นอยู่
พ่อจับสูตรนี่บ่
จับสูตรนี่ละบัดนี้
อ่า
เอามา จับสามตัวแล้วล่ะ
อ่า อืม เอาคือได้หลายคู่แต่พ่องวดนี่
เออ มันก็บ่หลายจับคู่ดอกนี่นี่นี่เท่านี้ล่ะเรียกล่างเรียกล่างนี่อันนี้ไปบนดิ
อ่า ครับ อ่า อ๋อแต่ว่าไอ้ไอ้แยกบนแยกล่างนี่บ่พ่อเนี่ย
แยกอยู่นี่บน
อ่า เอางวดนี้คือได้หลายตัวแต่พ่อ
ก็หลายก็
<laughs>
มีตัวมักให้อยู่นี่
อ่า
นี่ตัวนี้นี่นี่นี่สี่คู่นี่
เด่นล่างนี่เจ็ดแปดเก้าเลยบ่พ่อ
แม่นละ
ให้เด่นสามตัวเลยบ่พ่อ
แม่นละสามตัวละบัดนี้
<laughs> เออ นะครับคือว่าเลขติดติดล่างเด่นล่างเพราะว่าต้องติดเจ็ดติดแปดติดเก้า
แม่นละ
อ่า
มันพ่อพ่อเห็นอยู่นี่
เออเอางวดที่แล้วมาตัวไหนคือพ่อสูตรนี้มาวะ
แปดเจ็ดห้า
อืม
ก็มาหาว่าหาดับเลยก็บ่เอาแล้วบัดนี้
มาหา อืม อืม นะครับงวดที่แล้วสูตรของพ่อนี่แปดเจ็ดหากับมาหา
แม่นละงวดก่อนก็
มาหาหนึ่ง
สองศูนย์สองก็มาสองสองสองสามแม่นบ่ล่ะ
อืม อ่า ครับ อืม
โดยบางอยู่รักทิพย์นั่นล่ะ
ล่างอ่ะท่านผู้ชมพอเพิ่นมาถ่ายให้เด่นถ่ายวิ่งคือสามตัวเลยเด่นสามตัว เจ็ดแปดเก้านะครับวิ่งล่าง นะครับมาแทนนี่นี่ละอ่า เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม
แม่นละ
แปดหนึ่งแปดสอง เก้าสามเก้าสี่เก้าห้า
แม่นละ
อืมอันนี้ชุดล่าง
ชุดล่าง
ครับ
ชุดบนก็มีแล้วเนี่ยสี่คู่บ่
ดับล่างดับศูนย์
แม่น
บนนี่คือหกหนึ่งหกสอง
แม่น
หกสามหกสี่
แม่น
เน้นตัวใดพอชุดบน
หกสาม
หกสามตัวเดียว
แม่น
อ่า ชุดล่างเน้นตัวใดพอชุดล่าง
สี่ตัวอีกแหละแล้วเดี๋ยวเอาตัวไหนดีที่มักว่าคน มักเก่าอยู่
ครับ
มันเก่ามากมีเก่าสี่กับเก่าหา
อ่า โอ้งวดนี้ได้ขึ้นมาเป็นแปดคูดิพ่อ เน้นแปดหนึ่ง เจ็ดสองเก้าสี่เก้าห้า
แม่น
อืม โอ้ ได้ทั้งหลักเจ็ดหลักแปดหลักเก้า อืม
ส่วนตัวมันคันเอาสามตัวทุกอีเลย
อ่า จับสามตัวเด่นใส่เลยติพ่อ
จับสามตัวดิ
อ่า จับใส่เลยบอรอดแท้งวดนี้
บ่รอดแล้วว่าบ่รอดแล้วไป
อ่า อืม
มันสิลอยมันสิลอยออกจังได๋บาดนี้
ดับ เออ
สิไปไสรอดเนาะพ่อ
ไม่ได้รอดบาดนี้
เออ จีไปใส่หลอดดักไว้แล้วดักหนาดักหลังไว้แล้ว
แม่น แม่น
แต่ว่างวดนี้มันส้นเก่าเนาะพ่อเนาะ
อืม
ต้นเก้า
ของคู่หาเจ็ดแปดกับ
อ่า
บ่
ของพ่อเส้นส้นกันที่เก่านะคะ
เก้าบ่
เก่าค่ะ
คันเก้ามากก็เรียนสองคู่นี่แล้วนี่
เก้าสี่เก้าห้า
อืม
เออเก้าสามเก้าสี่เก้าห้านี่สามคู่นี่
เก้าสามเก้าสี่เก้าห้า
อืมเด่นเก้าสี่กับเก้าห้า
อืม ครับ
มัน
อืม
อืม
เก้ามาคันชนกันนะ
ครับ
อันนี้เนี่ยพ่อบ่บ่เห็นนี่เนาะ
อ่า
จ้ะนี่เด้
มัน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 เคยเข้าอยู่บ่ว่าหันเข้าบ่
อืม
วงหนึ่ง
วังหนึ่งสูตรของปูบ่หนาบ่บ่แน่ใจ
ว่ามันส้นกันที่เจ็ดเด้วงหนึ่งหัน
อืม
ตามันมาหลักร้อย
มาหลักร้อย
บ่
ค่ะ
อืม
วงหนึ่งมันวงตัวนี้มันเป็นเจ็ดเก่าหรือว่าจังใดนี่แหละ
อืม
มันชนกันที่เจ็ด แต่งวดนี้มันชนกันที่เก้า
เก้ามานี่เป็นสองสองคู่เลยเก้าสี่กับเก้าห้า เก้าสามนี่ก็เบาๆ
ครับ อืม <laughs> เออเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ตัวยังไงท่านผู้ชม แต่ว่าพอว่าให้ติดล่างให้เด่นล่างเนี่ย เจ็ดแปดเก้ามาแท้
มาเห็นตัวหนึ่งแล้วมื้อนี้
อ่าลงให้เมดสุดตัวพอเพิ่นว่าเจ็ดแปดเก้าต้องมีติดเจ็ดแปดเก้าอืมชุดล่าง นะครับ อ่าพอเพิ่นเขียนให้แล้วเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนตัวยังไงให้ เอฟ ซี พ่อใหญ่แม่ใหญ่ นะครับเพราะว่าพอเพิ่นเขียนตัวน้อย
ตัวบนนี่เป็นเป็นเลขประจำวันเด้อนี่
เลขประจำวัน
ประจำวันมันวางหันแผ่น ตอง
เลขประจำวันมีตัวใดในพ่อมันเนี่ย
นี่ ใช่ล่ะมันมีหนึ่งมีสองมี
หกมีสี่บ่
มีหกมีสี่มีห้านำ
อืม อืมแต่หาบริจับ
อ่าบ่ได้จับนะมันมีตัวอะไรบุ
อ่า อ่า
เลขประจำวันมันมี มีหนึ่งแม่นบ่ล่ะ สอง สาม สี่ ห้า หกแม่นแล้ว
อืม
ประจำวัน สูตรใหม่
สุดไหม
สูตรใหม่
อ่า
อืม
สูตรใหม่แกะกล่อง
อ๋อนี่ หนึ่งสองสาม
แม่นละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
จับหก
จับอันนี้นี่
จับอ้วนเอาจับหกตัวเดียวแล้ว
ถ้าตัดหาออก
ทัดหาออก
อ่าท่านผู้ชม
ก็สิจับหาก็มันเพิ่นเรียกไอ้น้อง
อ่า เดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ เอฟ ซี พ่อใหญ่แม่ใหญ่ตัวใหญ่ครับผม เอาท่านผู้ชมนะครับ บ่าวเฒ่าเขียนตัวยังไงให้เด้อ เอฟ ซี พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับพ่อเซียนทอง นะครับชุดบนพ่อซี่คู่นะครับผม หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่นะครับพ่อเพิ่นให้เน้นให้วงที่หกสามคู่เดียว นะครับชุดล่างนะครับล่างพ่อเพิ่นว่า เด่นล่างเจ็ดแปดเก้านะครับสามตัวนี้เด่นพ่อเพิ่นบ่ตัดพ่อเพิ่นให้เต็มชุดนะครับผม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า นะครับดับล่างดับศูนย์แต่ว่าเน้นคักๆพอเพิ่นว่าเก้าสี่กับเก้าห้าชุดล่าง นะครับตัวร่องกับแปดหนึ่งกับเจ็ดสองแค่นั้นเอาสี่คู่นะครับแต่ว่าพอเพิ่นให้พอเพิ่นเขียนลงให้เต็มชุดนะครับชุดล่าง อ่า พอเพิ่นว่าถ่าหลายเอาแค่นี้เก้าสี่เก้าห้านะพอเนาะ
แม่น
อ่าตัวร่องแปดหนึ่งกับเจ็ดสองหาลอตเตอรี่ไว้
ก็
อ่าพ่อเซียนทองท่านผู้ชม อ่าจะเป็นจังไดงวดเนี่ย อ่างวดที่แล้วบ่เขาพ่อก็ว่าบ่เขานะพ่อเนาะ
เขา บอกเขา
มีเขามีหลุด แต่ เอฟ ซี ก็ถามมานะครับก็มาหาพ่อเพิ่นคือเก่า ถามมาคักๆมักตัวใดละพ่องวดเนี่ย
มักเก้าสี่กับเก้าห้าล่ะ
มักเก้าสี่กับเก้าห้า
แม่นล่ะ
ชุดล่าง
ตัวล่างตัวรองก็คือแปดหนึ่งกับสองเจ็ดสองนั่น
อืม เจ็ดสอง งวดนี้ลงให้เต็มเลย
เต็มเต็มสูตร
ดักดักไว้เลยเต็มสูตร
แม่นแล้ว
เออ พออ่านว่าลงให้ดักไว้เลย เออนะครับตาคัดให้กระยันตัวที่บ่ได้ลงยานมันออก ก็ลงให้เต็มสูตรชุดล่างนะครับท่านผู้ชม ผู้ใดมักหน่อยก็เอาตัวที่เน้นเอาเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เอาตัวที่พ่อเพิ่นเน้นให้เอาอืม อืม แต่ว่าชุดบนนี้เด่นหกป่ะพ่อ
ว่ามันหกนั่นล่ะ
อ่า แต่บ่ได้เขียนให้เด่นให้วิ่งให้เห็นบ่
แม่น
จับหกอย่างเดียว
จำหก
หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่
แม่น
อืม หกนี่ได้มาสูตรใดหกนี่
หือมันก็
เลขประจำวัน
เรียกประจำวันนั่นล่ะ
เลขที่ว่าสูตรที่พ่อแกะมาใหม่เนี่ย
แม่น
อ่าแต่ว่าหานี่บ่จับใส่
<laughs>
<laughs> เออ คิดว่าเป็นยังไงพ่องวดเนี่ย
ที่สิเบิ่งอยู่บ่เบิ่งอยู่บ่
อ่า
อันเลขประจำวันน่ะ
อ่าตรงไหนพ่ออันไอ้ที่พ่อไอ้เบิ่งเมื่อกี้นะบ่
เออสิเอามาให้เบิ่งวะ
เอาเอามาเบิ่งในอยพ่อเลขประจำวันมาเบิ่งในอยพ่อ
แต่ว่า
เออ
ซื้อสูตรมา
เออพ่อเพิ่นมีสูตรมาท่านผู้ชมนะครับ สูตรเลขประจำวัน วันใดพ่อ
ออกวันจันทร์วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ อ๋อนี่ท่านผู้ชมสูตรพ่อเพิ่นนี่ นะครับ ถอดรหัสเลขประจำวันวันอาทิตย์หนึ่งสองไอ้งวดเมื่อกี้มันออกวันวันหยังก็พ่อ
วันเสาร์
วันเสาร์
ออกวันเสาร์
มันแพ้เบิ้ล
โอ้นี่ครับ วันเสาร์มันก็มาทั้งเจ็ด
อันนั้น
มาทั้ง
มาทั้ง
ศูนย์เอา
ศูนย์มา
ศูนย์มา
เออ
ทั้งหนึ่ง
ทั้งหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
แม่นแพ้เบิ้ลเอา
ศูนย์กับมาหนึ่งกับมาเจ็ดกับมา อ่า
แพ้เบิ้ล
อืมเอาพองวดนี่ จะบอหนึ่งหกบ่ท่านผู้ชม
แล้ว
งวดเมื่อกี้ศูนย์แปด หนึ่งหกอันนี้ท่านผู้ชม วันอาทิตย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันนี้สูตร
บ่ทันเบิ่งเข้าใจอยู่แล้วมื้อนี้
อ่าผู้ใดอยากได้ก็แคป
มันก็มา
ผู้ใดอยากได้ก็แคปเอานี่ท่านผู้ชม
นี่เลข
อ่า อืม
ข้างมีข้าง
เอานะพ่อ
ข้างขึ้นข้างเลี่ยมนำพร้อม
เอาเลขข้างขึ้นข้างแรม
ข้าง
โอ้
ข้างขึ้นว่าหัน
ปุณสูตร
ตำรา
ตำรา
ทำ
เอาขอบคุณพ่อเซียนทองนะพ่อเนาะ อ่าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องท่านผู้ชม เป็นแนวทางนะครับเนาะเออบอมาเข้ากับเบิงไว้ซื้อๆท่านผู้ชมนะครับถ้ามาเข้าจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่พรว่า
แม่น คันบ่มัก คันบ่มักผ่าน
ล่าง ล่าง เก้าสี่เก้าห้า หาลอตเตอรี่ไว้เลยนะพ่อเนาะ
แม่น
อ่าสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อ